ไฮเปอร์โซนิกเครื่องบินเร็วเหนือเสียง 5 เท่าที่กำลังพัฒนาอยู่มีความก้าวหน้าถึงขั้นไหนแล้ว อาดัม ดิสเซล หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการในสหรัฐของบริษัท Action Engines ได้กล่าวว่าบริษัทอังกฤษแห่งนี้กำลังสร้างเครื่องยนต์ที่สามารถบินได้เร็วจนมองแทบไม่ทันและหากใช้เครื่องยนต์ไอพ่นที่มีอยู่ในขณะนี้ในการทำการบินด้วยเครื่องยนต์ก็สามารถหลอมละลายได้เลยทางบริษัทต้องการทำความเร็วให้ได้ในระดับไฮเปอร์โซนิกหรือมากกว่า 5 เท่าของความเร็วเสียงที่อัตราที่เร็วประมาณ 6,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 5 มัค ซึ่งแนวคิดนี้มาจากความต้องการในการสร้างเครื่องบินโดยสารที่มีความเร็วสูงให้ได้ภายในทศวรรษปี 2030 นี้ และก็ไม่จำเป็นต้องถึงระดับ 5 มัคก็ได้อยู่ที่ 4.5 มัคก็อาจจะง่ายกว่าในทางฟิสิกส์ด้วยความเร็วในระดับนั้นคุณสามารถจะบินจากลอนดอนไปยังซิดนีย์ได้ในเวลาเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้นหรือจากบินจากลอสแอนเจลิสไปโตเกียวได้ในเวลาเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นอย่างไรก็ตามงานวิจัยส่วนใหญ่เกี่ยวกับเที่ยวบินไฮเปอร์โซนิกไม่ใช่ในเพื่อการบินพลเรือนแต่งานวิจัยเหล่านี้ได้เกิดขึ้นมาจากวัตถุประสงค์ทางการทหารเท่านั้นซึ่งในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลายประเทศได้แข่งขันกันพัฒนาในด้านนี้และในขณะนี้มันก็ยังมีระบบที่หลากหลายแบบเจมส์ แอคตันเป็นนักฟิสิกส์ของสหราชอาณาจักรที่ทำงานให้กับมูลนิธิคาร์เนกีเพื่อสันติภาพระหว่างประเทศในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐได้กล่าวว่าการสำรวจความพยายามของสหรัฐและจีนและรัสเซียในการพัฒนาอาวุธที่มีความเร็วในระดับไฮเปอร์โซนิกเขาก็ได้ข้อสรุปว่ามันมีระบบไฮเปอร์โซนิกหลากหลายรูปแบบที่กำลังอยู่ในระหว่างการออกแบบนี้ซึ่งวัสดุพิเศษต่างๆที่สามารถทนทานต่อความร้อนที่สูงมากเกิดจากการทำความเร็วในระดับ 5 มัคนั้นใช้เป็นที่ติดตั้งเทคโนโลยีอื่นๆก็ได้กำลังจะทำให้เที่ยวบินไฮเปอร์โซนิกในชั้นบรรยากาศของโลกเกิดขึ้นได้จริงและก็ยังเคยมีการกล่าวว่ามีการทดลองเที่ยวบินไฮเปอร์โซนิกที่มีนักบินขับมาแล้วหลายครั้งในสมัยศตวรรษที่ 1960 ด้วยเครื่องบินจรวด X-15 ของสหรัฐนอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปอีกหลายลูกที่เดินทางกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกด้วยความเร็วในระดับไฮเปอร์โซนิกตอนนี้ชาติมหาอำนาจหลากหลายชาติกำลังแข่งขันกันสร้างอาวุธที่สามารถอยู่ในชั้นบรรยากาศได้โดยไม่จำเป็นต้องออกไปนอกโลกเพื่อใช้ประโยชน์จากความเย็นในการลดความร้อนนอกจากนี้ยังสามารถควบคุมอาวุธเหล่านี้เพื่อใช้โจมตีเป้าหมายที่อาจเคลื่อนที่ได้ ซึ่งมันต่างจาก ICBM ที่ใช้โจมตีเป้าหมายที่เป็นเมืองเท่านั้น และกระนั้นมันคือมือสังหารหรือเรือบรรทุกเครื่องบินกันแน่ ในการทุ่มงบประมาณทางทหารของ3ชาติยักษ์ใหญ่ได้ช่วยผลักดันเทคโนโลยีด้านไฮเปอร์โซนิกในการแถลงข่าวของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเมื่อไม่นานมานี้นายไมค์ไวท์ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านไฮเปอร์โซนิกของกองทัพสหรัฐได้พูดถึงเทคโนโลยีที่พัฒนาที่กำลังได้รับการผลักดันโดยคู่แข่งมหาอำนาจของเราและความพยายามของพวกเขาในการท้าทายการครอบงำของเรา ความแม่นยำคือความท้าทายที่สำคัญที่สุดสำหรับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเหล่านี้ แต่การมีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่ได้รับการขนานนามว่ามือสังหารเรือบรรทุกเครื่องบิน นั้นอยู่ในครอบครองก็อาจจะทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐจำเป็นต้องอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งมันห่างจากชายฝั่งของจีน แต่การโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ที่กำลังเดินทางด้วยอัตราที่เร็วถึง 30 นอตหรือประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจำเป็นจะต้องมีการคำนวณวิถีของขีปนาวุธอย่างละเอียด ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะทำความเร็วได้ถึงระดับ 5 มัค และมันก็มีความร้อนที่เกิดขึ้นโดยรอบๆผิวของขีปนาวุธเมื่อทำความเร็วถึงระดับไฮเปอร์โซนิกจะทำให้เกิดพลาสมามาห่อหุ้ม และก็เกิดสสารที่เป็นแก๊สขึ้น มันก็อาจจะขัดขวางการรับสัญญาณที่มาจากภายนอกได้ อย่างเช่นสัญญาณสื่อสารดาวเทียม และก็อาจจะทำให้ระบบเล็งเป้าหมายภายใน ไม่สามารถจับตำแหน่งได้ โดยระบบนี้จะพยายามมองหาตำแหน่งของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ด้านนอก เพื่อที่จะบรรลุระบุเป้าหมายในการโจมตีได้ ซึ่งพลาสมาจะเกิดขึ้นในบริเวณที่มีอุณหภูมิที่สูงสุดเท่านั้น ขีปนาวุธมีรูปทรงกรวยจะถูกเคลือบด้วยพลาสมา แต่ขีปนาวุธที่มีลักษณะคล้ายกับลูกดอกที่มีปีกมันจะเป็นประกาย อาจจะดันพลาสมาออกไปจากพื้นผิวที่มีตัวรับสัญญาณที่อ่อนไหวที่สุดนั่นเอง และการออกแบบแบบปากฉลาม นอกจากนี้การแตกตัวทางเคมีก็ยังเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในของเที่ยวบินไฮเปอร์โซนิกด้วย ที่ระดับความเร็วและอุณหภูมิสูงอย่างมากนั้น ปรากฏการณ์นี้อาจจะทำให้โมเลกุลของออกซิเจนนั้นแยกตัวออกมาจากอะตอมได้ ปัญหานี้ก็จะส่งผลกระทบต่อแบบจำลองทางเคมี และก็อาจได้สร้างปัญหาให้กับเครื่องยนต์ที่ใช้อากาศระบายความร้อน ซึ่งต้องพึ่งสารเคมีเหล่านี้อยู่ และความก้าวหน้าในการแข่งขันด้านอาวุธไฮเปอร์โซนิกเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นมาโดยตลอดในปี 2010 นั้น สหรัฐได้ปล่อยเครื่องบินไร้คนขับที่มีลักษณะเหมือนปากฉลาม บินอยู่เหนือน้ำน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกที่ระดับความเร็วไฮเปอร์โซนิกเป็นเวลา 5 นาที ซึ่งเป้าหมายของการปล่อยเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่ของเรื่องความเร็ว แต่ยังเป็นเรื่องของเวลาอีกด้วย เวลา 5 นาทีอาจจะดูฟังเหมือนไม่นานนัก แต่ในแง่ของการโจมตีอุปสรรคที่มีความเร็วในระดับไฮเปอร์โซนิกนั้น หมายถึงชัยชนะได้เลยทีเดียว ในเครื่องบิน X-51A ที่มีความเร็วในระดับนี้ได้ถูกปล่อยออกมาจากเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ที่บินอยู่ในระดับสูง จากนั้นก็มีการใช้จรวดเร่งความเร็วจนถึงระดับ 4.5 มัคก่อนที่เครื่องยนต์ของมันจะเริ่มทำงาน โดยเครื่องยนต์ที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Scramjet มันจะนำอากาศที่ไหลเวียนเข้าไปผสมในเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์เพื่อเร่งทำความเร็วให้ได้ถึงระดับไฮเปอร์โซนิก ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่ามันจะต้องใช้เวลานานหลายนาทีกว่าที่อุณหภูมิจะร้อนถึงในระดับ 1,000 องศาเซลเซียส ในที่สุด X-51A จำนวน 4 ลำก็สามารถบินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกได้ในระหว่างปี 2010 และปี 2013 นั่นเอง และมันก็เกิดคลื่นกระแทก shock wave Aerojet Rocketdyne เป็นบริษัทผู้เชี่ยวชาญในด้านเครื่องยนต์จรวดและอวกาศในแคลิฟอร์เนีย ที่ร่วมงานกับโครงการ X-51A มีมาตรการเก็บรักษาความลับของเทคโนโลยีนี้ทำให้พนักงานของบริษัทไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ แม้ว่าโครงการนี้จะสิ้นสุดลงแล้วใน 7 ปี ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านไฮเปอร์โซนิกคนหนึ่งของบริษัทนี้ได้กล่าวถึง X-51A ว่าในส่วนที่มันร้อนมากๆของเครื่องยนต์ก็คือส่วนหน้าที่เกิดคลื่นกระแทกเกิดขึ้น ดังนั้นจึงมีการลงทุนในการทำวัสดุในส่วนนี้เป็นพิเศษ เขากล่าวว่าทีมงานได้บทเรียนหลายอย่างจากเครื่องบินจรวด X-15 ในสมัยศตวรรษที่ 16 และจากโครงการกระสวยอวกาศที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมา แล้วก็มีบริษัท Reaction Engines ได้สาธิตกระบวนการที่ทำให้เครื่องยนต์ที่ใช้อากาศได้นำอากาศที่ร้อนอย่างยิ่งในช่วงที่ทำความเร็วในระดับไฮเปอร์โซนิกเข้าไปในเครื่องยนต์ได้โดยไม่มีการสะดุด โดยเครื่องยนต์ของ Saab SABRE ของทางบริษัทจะผสมสิ่งที่เรียกว่าตัวลดอุณหภูมิส่วนหน้า Pre-Cooler ซึ่งเป็นส่วนแรกของเครื่องยนต์ที่สัมผัสกับอากาศร้อนที่ถึงระดับความเร็วไฮเปอร์โซนิก จากนั้นจึงนำอากาศที่อุณหภูมิที่ลดลงนี้ไปผสมกับเชื้อเพลิง เพื่อสร้างแรงผลักไปข้างหน้าได้ และมันก็ร้อนเหมือนลาวา โดยเครื่องยนต์ซาบได้ถูกนำไปทดสอบอย่างละเอียดที่โคโลราโดในเดือนตุลาคมปี 2019 ซึ่งทาง Reaction Engines ต้องหาวิธีในการจำลองความเร็วลมในระดับไฮเปอร์โซนิกให้ได้ ซึ่งทางบริษัทได้นำเครื่องยนต์ซูเปอร์โซนิกเครื่องหนึ่งมายึดไว้ แล้วก็ได้ส่งลมที่ออกมาจากด้านหลังของเครื่องยนต์นี้เข้าไปในเครื่องยนต์ของซาบโดยตัวลดอุณหภูมิส่วนหน้าของเครื่องยนต์ซาบจะทำหน้าที่ของมันโดยการสูบสารทำความเย็นเข้าไปในระบบด้วยแรงดันสูงทำให้เครื่องยนต์ซาบผสมอากาศนั้นกับเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดีในการหาวัสดุที่จำเป็นต้องใช้งานนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายกระสวยอวกาศที่ใช้กระเบื้องเซรามิกที่ประกอบไปด้วยวัสดุหลายอย่างในการปกป้องตัวมันเองในช่วงที่ร้อนจัดจนมีสีขาวแผ่ออกมาตอนกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกและมันก็มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือการใช้โลหะผสมนิกเกิลที่มีชื่อว่าอินโคเนลซึ่งสามารถทนทานกับลมและความร้อนที่เทียบเท่ากับลาวาได้นายดิสเซลได้กล่าวว่า Reaction Engines ได้กำลังใช้โลหะผสมอินโคเนลนั่นก็คือจุดที่เราอยู่ในตอนนี้และเราก็ใส่ท่อทำความเย็นเข้าไปเพื่อระบายความร้อนด้วยโดยระบบจัดการความร้อนที่ซับซ้อนประกอบไปด้วยการใช้อินโคเนลทำให้มีหนทางที่จะเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปได้และผู้นำด้านไฮเปอร์โซนิกถ้าการผสมผสานนี้ได้ผลเที่ยวบินไฮเปอร์โซนิกที่รับส่งผู้โดยสารได้ก็อาจจะกลายเป็นความจริงภายใน 15 ปีนี้ด้านกองทัพอากาศของสหรัฐที่ดูแลเครื่องบินของประธานาธิบดีสหรัฐได้มองเห็นความเป็นไปได้ในการให้บุคคลสำคัญได้เดินทางด้วยความเร็วในระดับไฮเปอร์โซนิกซึ่งทางกองทัพอากาศของสหรัฐได้สั่งการให้บริษัทสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Hermes ที่ทำงานด้านไฮเปอร์โซนิกในเมืองแอตแลนตาได้ประเมินรูปแบบการเดินทางด้วยความเร็วในระดับ 5 มัคที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้จำนวน 20 คน นั่นก็หมายความว่าในอนาคตประธานาธิบดีสหรัฐพร้อมกับคนอีกจำนวนไม่มากที่ได้รับคัดเลือกก็อาจจะได้ร่วมเดินทางด้วยความเร็วในระดับมัค 5 ในสักวันหนึ่ง